มีคุณป้าคนหนึ่งวัยหกสิบปีอยู่ในบ้าน อยู่ๆเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาบ้านมาบอกว่าคอยมักเจ้า
อืม
อืมมักเจ้า
บอกรัก
บอกชอบบอกรัก
บอก
ชอบเหรอ
เงี้ยเหรอ
บอกรักบอกรักคุณ
อืม
อืม
ป้าแต่ปรากฏว่าคนที่บอกรักเนี่ยดูดทินเนอร์ดมทินเนอร์มา
โอ
เอา
ดึงดาวมาเมาเป๋มาเลยเออก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยไปรวบตัวมาอ้าวดูนะ
้
ดูนะดูนะ
รูปอะไรน่ะ เสือเพ่นบอก
ไม่มาเพน
ทำไมไปบอกรักคนอื่น ทำไมไปบอกรักเขา
ใครผมไม่บอก
อ่า ดมอะไรอยู่อ่ะ ดม
ผมดมทินเนอร์อร่อย
อ่าดมมานานยัง ดมมา
ดมมา
ฮะดมมานานยัง
สองปีแล้วครับ
อ่า
ไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้ว
สักหมาเผ่นด้วย
คือปกติเวลาเขาสักที่หน้าอกเนี่ยนะมันจะต้องเป็นเสือเพ่น
เออ ค่ะ
เออ
แต่คนนี้สักหมาเพ่นครับ
โอ้ยหมายังหนีว่ะ
นี่ กลางหน้าอกเลยนี่ดึงดาวสูดดมเนี่ยตำรวจมาถามถามยังไงก็ตอบไปแบบนั้น
แล้วไม่ยอมวางด้วยนะ
ไม่ยอมวาง
อืม
ไอ้ในมือนั่นน่ะ
มันแสบมันแสบครับมันแสบมันจังสั้นเออนี่ในผ้าเนี่ยก็ชุบทินเนอร์นี่ดมไปนี่ตำรวจเมืองอุดรนะคือก่อนหน้าจะไปถึงนี่นี่หมาเพ่นเนี่ยโชว์เลยนะ
มันแสบ
บอกว่าก่อนที่จะมาจับผู้ชายคนนี้เนี่ยนะก็บอกว่าเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีชายคนหนึ่งสูดดมสารระเหยทินเนอร์มึนเมาและก็บุกเข้าไปในบ้านเรือนชาวบ้านไปบอกรักกับคุณป้าวัยหกสิบที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ย จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยเชิดสมบัติตำบลหมากแข้งเทศบาลนครอุดรธานีนี่เขาก็แจ้งตำรวจไปผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายใหญ่นะเอออายุประมาณสักห้าสิบปีในมือเนี่ยถือผ้าชุบทินเนอร์สูดดึงดาวเข้าไปดึงดาวเข้าไปนี่นะครับอย่างสบายใจเลยใกล้ๆที่นั่งก็พบขวดทินเนอร์เหลืออยู่ประมาณสักครึ่งขวดกระสอบปุ๋ยข้างในมีเสื้อผ้าที่สำคัญมีมีดด้วยเออมีมีดอยู่หนึ่งเล่มแต่ว่าไม่พบเอกสารบัตรประชาชนอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่นะครับเนี่ยตำรวจก็ไปสอบถามนายใหญ่ยังตอบวกไปวนมาอยู่นะระหว่างนั้นก็เปิดเสื้อออกมาโชว์รอยสักเต็มหน้าอกเลย
อืม
บอกตัวผมเนี่ยนะไม่ได้สักเสือเพ่นหรอกผมนี่สักหมาเพ่น <laughs> เออนี่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ไหนมาจากจังหวัดหนองคายเนี่ยมาที่อุดรมาทำงานก่อสร้างแต่ว่าทำไมก็ไม่ได้ก่อสร้างก็ไม่รู้ละไม่ได้ทำงานไปสู่ไปดูดมทินเนอร์นี่ชอบดมติดมาแล้วดมมาแล้วสองปีมันอร่อยมันแซ่บว่าจังสั้นเออนี่เขาก็เลยควบคุมตัวไปยึดของกลางยึดมีดพกไว้แล้วก็เอาไปสอบสวนทีนี้นางบูนนะฮะเออนี่คุณป้าคุณป้าวัยหกสิบปีเจ้าของบ้านนะฮะบอกว่ามีบ้านอยู่ซอยนี้แหละเนี่ยฮะถูกผู้ชายคนนี้มาบอกรักว่าจังสั้นเ
โอ
อืม
ออ้นี่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาที่ประตูด้านหลังบ้านนะฮะเธอก็เลยใจดีสู้เสือมาหาผู้ใดเออนี่ถามมาหาใคร
อืม
สู้เสือนี่เสือเสือเผ่นตรงหน้าอกว่ะ
อ่า สู้หมาสู้สู้หมาเพ่นเออนี่นะฮะ
เอออันนั้นอันหมาหมาเผ่น <chuckles>
อ่ามาหาผู้ใดเออมาหาเจนั่นละมาหาเจเล็กอ่าคอยมักเจ้าด้วยเจเล็กเอ
เอออะไร
<laughs> บอ
อเนี่ย
เนี่ยมา
กรักกัน
บอก
บอกรักกันน่ะ
ซะงั้น
บอกรักเจเล็กอ้าวฟังเสียงเจเล็กหน่อยครับ
ถามเขาหน่อยว่ามาหาไผก็ว่ามาหาเจเล็กแล้วบอกเจเล็กใส่แถวนี้บ่มีคนซื้อเจเล็ก
อ่า
เจ้าหั่นละโอ้ยข่อยบ่ได้ซื้อเลขเด้อก็เลยวาจั่งสิมาหาข่อยอีหยังข่อยมักเจ้าน่ะ
อ่า อ่า
หวยมันออกเขามีกระย่านแล้วเนาะหวยบ่มักแล้วเนาะมีผัวแล้วแหม่
ไม่ชอบไม่ชอบ
หาอยู่หลังบ้าน
โอ้ยบักฮาเนี่ยกูมีผัวแล้ว
เฮ้ ย
เออ ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบหรอก
เออ
เออเนี่ยคือป้าบุญเนี่ยนะเออถ้าเป็นนะก็วัยรุ่นเนาะเออถ้าเป็น
ค่ะ
ตอนนี้หกสิบแล้วอ่ะ
ใช่ คือนักข่าวถามบอกว่า "อ้าวแล้วมีคนมาบอกรักเนี่ย
เออ
ป้าไม่ชอบเหรอ?" มีคนมาบอกรักนี่น่าจะชอบนะคะ แต่มา คนมาบอกนี่มันดูเพี้ยน ๆ ชอบกลน่ะ ใครจะชอบนะคะ
นะ
เออไปไปบอกตำรวจโน่น
<chuckles>
น่ะ
เออ
ไปบอกรักตำรวจโน่น
แฟนข่าวแฟนข่าวของเราคุณช่วงชุ่มโชคบอกลุงคลั่งรักมิพักดึงดาว
สุดท้ายฮะ
ยาวไปลุง
เออ
ก็พาขึ้นรถฟรี
ยาวไป
ไปที่โรงพักครับเออยาวยาวไป
ยาวไปโรงพักต่อนะคะ